สวัสดีครับ วันนี้พา มาชมสวนมะพร้าว น้ำหอมช่วงเย็นๆนะครับ สวนมะพร้าวน้ำหอม W&D นะครับ วันนี้ เรามาปลูกฝรั่งนะครับ ปลูกฝรั่ง แทนกล้วย ที่ออกลูกแล้วนะครับ นี่ครับเราปลูกฝรั่ง แทนกล้วยนะครับ นี่ ฝรั่ง พันหงเป่าสือนะครับ นี่บรรยากาศภายในสวนช่วงเย็นๆนะครับ สวยงามมากนะครับแดดลมลมตก บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่เป็นฝรั่งเพิ่งปลูกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเรามี ฝรั่งที่ปลูกไปแล้ว สามเดือนนะครับ เราจะพาไปชมฝรั่งสามเดือนนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งใหม่อยู่นะครับเพิ่งปลูกวันนี้นะครับปลูกแซม ในสวนมะพร้าวน้ำหอมของเรานะครับ